สวัสดีค่ะ พบกับพีช Wonderpeach นะคะ หน้าแน่นมงลงขนาดนี้วันนี้เราจะมาแต่งหน้ารับมงกันค่ะ ลุคนางงามในวันนี้นะคะ พีชก็ได้รับ inspiration มาจากคุณฝ้ายที่เป็นมิสแกรนด์คนล่าสุดของประเทศไทยนะคะเขารู้สึกสวยมากคือแบบโอ้โหดูแล้วแบบโอ้ยตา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 ยสวยมากแบบสวยจนแบบไม่มีคำพูดคำอื่นเลยนอกจากคำว่าสวยมาก และพีชนะคะก็ได้รับเครื่องสำอางจากแบรนด์ Merrez'ca มา เราดูแล้วก็เอ้ย มันพอจะ create ลุคนี้ได้นะคะ ก็เลยจัดลุคนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าลุคนางงามสวยฉ่ำรับมงวันนี้แต่งยังไงไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยพีชขอลงเป็น makeup base ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงรองพื้น เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นแบบหน้าพีชเนี่ยมีรอยแดงๆ แล้วก็ผิวบริเวณแก้มของพีชค่อนข้างแดงนิดนึง วันนี้พีชเลยใช้เป็นตัว Lovely Shimmer Makeup Base นะคะ เป็น base เขียวจาก Merrez'ca ค่ะ และรองพื้นวันนี้นะคะ พีชจะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ Merrez'ca Excellent Covering Skin Perfecting Foundation นะคะ Merrez'ca นะคะเขาก็มีรองพื้นทั้งหมด สอง เฉดสีนะคะ สีแรกคือ Light Nude ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ผิวขาว แล้วก็ Soft Base สำหรับคนที่ผิวสีกลางๆ ผิวเหลืองค่อนข้างไปทางแบบผิวสองสีนะคะ คือสีผิวพีชอะอยู่ระหว่าง สอง เบอร์นี้ขออนุญาตผสมกันเลยค่ะ Merrez'ca นะคะเขาออกแปรงแต่งหน้ามาด้วยค่ะ มีทั้งแปรงลงรองพื้นนะคะ แปรงปัดแป้งแล้วก็แปรงปัดแก้มสามารถ shading contour ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แปรง ลงรองพื้นของเขาในการลงรองพื้นค่ะ รองพื้นตัวนี้นะคะ ให้ลุคที่ดูเป็นงานผิวงานฉ่ำเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะ ถึงผิวผสมผิวมันพี่อาจจะยังไม่แนะนำแล้วก็การปกปิดเนี่ยอยู่ในระดับมีเดียมนะคะ ปกปิดได้ประมาณกลางๆ ดังนั้นเราจะขอลงคอนซีลเลอร์เพิ่มเติมค่ะ คอนซีลเลอร์วันนี้นะคะใช้ของ เอ็กซ์ ค่ะ ก่อนที่จะไปลงแป้งนะคะ พีชขอมาลง blush cream กันก่อนค่ะ แต่ blush cream ของเราวันนี้นะคะ ไม่ได้อยู่ในรูปแบบของ blush on แต่ว่าเป็น liquid lipstick ค่ะ วันนี้พีชจะใช้ของ Merrez'ca Liquid Lipstick นะคะ สีวันนี้ก็คือสี Sorbet ค่ะ เป็นสีที่เราจะเอามาทาปากด้วยนะคะ ก็จะให้ลุคที่ดูกลมกลืนมากระหว่างแก้มกับปากนะคะ แต่ว่าเราใช้ทีละนิดนะ เพราะว่าเนื้อค่อนข้างเข้มข้นเลย แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยค่ะ มาเซตทุกอย่างด้วยแป้งนะคะ วันนี้พี่จะใช้แป้งของ Merrez'ca ค่ะ ตัวนี้คือ Excellent Covering Skin Setting Press Powder นะคะ สีที่พี่ใช้นะคะก็คือสี Soft Beige ค่ะ จะบอกเลยว่าพีชเนี่ยใช้รุ่นก่อนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชอบมาก เดี๋ยวมาลองรุ่นใหม่กันค่ะ เราจะใช้แปรงในการปัดแป้งนะคะ มาเพิ่มความปังให้หน้าดูพุ่งยิ่งขึ้นค่ะ พีชก็จะใช้เป็นแป้งตัวเดิมนะคะ แต่เป็นสี light nude ค่ะ เราก็จะใช้แปรง มันเป็นแปรงปัดแก้มเลยเนาะ แต่ว่าเราจะมาลงไฮไลท์ค่ะ มาเขียนคิ้วกันเลยนะคะ ดินสอเขียนคิ้วที่แบบเพื่อนๆน่าจะเห็นกันบ่อยมากแล้ว ตัวนี้คือ Merrez'ca Perfect Brow Pencil ค่ะ สีที่พี่จะใช้นะคะก็คือสี Deep Brown จากนั้นนะคะพี่จะตามด้วยแบบฝุ่นค่ะ ตัวนี้ใช้ Illamasqua นะคะ จากนั้นนะคะพี่ก็จะปัดคิ้วด้วย Merrez'ca Perfect Eyebrow Mascara ค่ะ มาแต่งตากันเลยดีกว่านะคะ จะเห็นได้ว่าแบบไม่ได้จัดเต็มเลย เบาๆ soft ๆ ชิ้นแรกที่พี่จะใช้นะคะ ก็เป็น Eyeshadow Base นะคะ หรือว่าแบบเป็นครีม Eyeshadow ก็ได้ วันนี้พี่ใช้ของ เอ็กซ์ Lingerie ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เรามาสร้างเบ้าตาก่อนค่ะ พี่จะใช้ Illamasqua ที่เราเขียนคิ้วเมื่อกี้นะคะ มาลงเป็นการคัดเบ้าค่ะ อายแชโดว์สีถัดไปนะคะ พี่จะใช้สี วาย ดี เค จาก Urban Decay Naked ทู นะคะ ใช้นิ้วมือของเราก็ได้ในการลงนะคะ แล้วก็ลง ลงไปเลย ลงบริเวณทั่วเบ้าตาเลยค่ะ พี่จะเพิ่มความเข้มช่วงหางตานะคะ โดยใช้สี Busted กับ Blackout ค่ะ แล้วเรามาใช้อายไลเนอร์แบบดินสอนะคะ ลงบริเวณทั้งขอบตาบนแล้วก็ขอบตาล่างเลยค่ะ จากนั้นนะคะพี่จะใช้สี Black Out แล้วก็ Busted นะคะ กับแปรง Smudge แบบนี้ลงบริเวณที่เราลงอายไลเนอร์ไปเลยค่ะ ขอบตาบนนะคะ พี่จะเขียนอายไลเนอร์ทับด้วยแบบเมจิกค่ะ ตัวนี้คือ Merrez'ca Perfect Liquid Eyeliner ค่ะ บริเวณหัวตานะคะ จะเห็นว่ามี shimmer เล็กน้อยนะคะ พีชจะใช้ดินสอเขียนขอบตาของปาปองค่ะ Dister Eyeliner สีเซนค่ะ มาสคาร่าวันนี้นะคะ พีชจะใช้ Long Last Fiber Mascara จาก Merrez'ca ค่ะ ขนตาวันนี้นะคะ พีชจะใช้ On Baby Mink Lashes รุ่น To Die For ค่ะ เรามา contour หน้ากันดีกว่าค่ะ วันนี้พีชจะใช้ตัว Collection นะคะ งานนี้นะคะต้องเน้นเป๊ะปังสุดๆค่ะ มางัดจมูกกันต่อค่ะ ไฮไลท์วันนี้นะคะ พีชจะใช้ Merrez'ca Mineral Pearl Blush ค่ะ สีที่พีชใช้คือเบอร์ Lovely Cheek เริ่มจากสีอ่อนสุดสีขาวตรงนี้นะคะ แล้วก็ไล่ดั้งของเราเลย ปิดท้ายกันด้วยลิปนะคะ ลิปวันนี้นะคะ พี่ก็จะใช้ลิปที่เราลงบริเวณแก้มของเรานั่นเอง ตัว Merrez'ca Liquid Lipstick สี Sorbet สองศูนย์สี่ นะคะ สีนี้สวยมาก ชอบมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนางงามรับมงของพีชในวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบลุคนี้อย่าลืมกดไลค์พีชด้วยนะคะ แล้วมีลุคไหนอยากให้พี่ทำนะคะ ก็สามารถพูดคุยเม้าท์มอยแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างได้เลยนะคะ เครื่องสำอางทั้งหมดเนี่ยพีชจะใส่ไว้ใน description box นะคะ ก็ลองเข้าไปดูได้เลยนะจ๊ะ ใครชอบพีชแล้วก็แบบยังไม่ติดตามกันอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ จะได้อัปเดตผลงานกันต่อไปนะคะ วันนี้พีชก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะ ไปติดตามกันต่อได้ตามโซเชียลมีเดียตรงนี้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มงหนักมาก